สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะวาดตัวการ์ตูนชื่อว่า เอมอนก้านะครับ เป็นตัว การ์ตูนจากเรื่องโปเกม่อนนะครับ อันดับแรกวาดวงกลม แล้วก็กะสิว่ามันมีหูขึ้นไปด้านบน ประมาณนี้ อันนี้กะดูเฉยๆนะครับ เลยกล้องไหมไม่เลยนะครับ ต่อมาก็ พอหัวเป็นกลมๆแล้ว หัวมันจะรีออกนิดนึงนะครับ ต่อมาก็ตัวนะครับ วาดให้เฉียงๆเพราะตัวมันกำลังบินอยู่ ทีนี้ มันมีเคล็ดลับอยู่นิดนึงนะครับ ว่ามันบินอยู่ แต่ว่า มันเป็นทางที่ ยังไงล่ะ คือ เราจะต้องวาด ลักษณะ ตรงนี้นะครับ ให้มัน เป็นเส้นเดียวกันนะครับ เส้นตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเส้นเดียวกัน ถ้าเรา ไม่ขีดเอาไว้ แล้วพอเป็นอย่างนี้ มันจะกลายเป็นว่าขามันไม่เท่ากันนะครับ สมมุติเราล่างออกมาอย่างนี้ครับ ขามันจะไม่เท่ากัน ลบทิ้งก่อน เอาเป็นนี้นะครับ ให้มัน เท่ากันตรงนี้นะครับ เส้นนี้ ต่อมาก็ เป็นแขน แล้วก็มือนะครับ เป็นสามนิ้ว แขนแล้วก็ นิ้วเป็นสามนิ้วนะครับ เสร็จแล้วก็เป็น ขานะครับ หาง หางจะเป็นแบบ ยาวออกมา แล้วก็งอ แล้วก็เป็นสามหยัก ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ หางแบบนี้ คราวนี้มาวาดหน้านะครับ หัวโครงสร้างของหัวเป็น วงรีแล้ว ต่อมาหน้านะครับ หน้าจะ เป็นหน้ากลมๆ เป็นกลมๆขาวๆข้างใน คล้ายๆกับหน้าโดเรมอนนะครับ เสร็จแล้วก็จะมี เป็นลายเข้ามาสองอัน คราวนี้ก็หูนะครับ ตา ตาเป็นวงรีโตๆนะครับ แก้มเป็นวงรีเหมือนกันสีเหลือง เสร็จแล้วก็ปากนะครับ ตาจะมีแววตาด้วย นี่ครับประมาณนี้ เอมอนก้านะครับ ดูท่าทางหน้าตาติงตองนิดนึงนะครับ จริงๆตัวจริงน่ารักนะครับ แต่พอวาดแล้วมันดูติงตอง อ่า คราวนี้เรามาตัดเส้นกันนะครับ ใช้ปากกาด้ามเดียวจบเลยแล้วกัน เพราะรายละเอียดมันไม่เยอะมากนะครับ หูอีกข้างหนึ่ง หูข้างนี้เราจะวาดเส้นของหัวยาวออกมาเลยนะครับ เพราะหูมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งที่โดนหู โดนหัวบังอยู่ โอ้ พูดหูกับพูดหัวด้วยกันแล้วเวียนหัว ต่อมาก็ลายที่หน้านะครับ คล้ายๆโดเรมอน ต่อไปก็ตานะครับ ขยับตาเข้านิดนึง ขอขยับตาเข้านิดนึงนะครับ ลายที่แก้ม แขน ขา ปีก มันคือลักษณะคล้ายๆกระรอกบินนะครับ ตรงนี้มันไม่ใช่ปีกหรอก มันเป็นผังผืดที่ตัวมัน แล้วก็หางนะครับ เป็นสามหยัก แล้วก็วนกลับมาที่ตัวนะครับ เอมอนก้าจากโปเกมอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ง่ายๆเลยตัวนี้ สวัสดีครับ